เนื่องในวันนี้นะครับ
วันอะไร
วันที่ สิบสอง ตุลาเป็นวัน
วันเกิดป๊อปปี้ป๊อปอายของเราเองครับผม
นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเรามา Happy Birthday ป๊อปอายกันนะครับเดี๋ยวถ้า Happy Birthday ธรรมดาคนเดียว
ธรรมดา
ธรรมดากันไปนะเดี๋ยวเราจะมาอวยพรแบบทั้งบริษัทกันเลย
ทั้งบริษัทนะ
ทั้งบริษัทเลย
จะเป็นไงเนาะ
อยากรู้ไหม
มันจะรบกวนคนอื่นไหมนะ
เฮ้ยไม่ต้องหรอก มาอยากดูเดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่าอวยพรแบบพิเศษพิเศษเป็นยังไงไปดูกันเลยครับผม
ไปดูครับ
Happy Birthday นะคะพี่ป๊อปนะคะหนูนะก็อยู่กับพี่ป๊อปมา ห้า ปีแล้วนะคะน้องคนนี้ก็ขอให้พี่ป๊อปมีความสุขมากๆนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะรักพี่ป๊อปนะคะ
Happy Birthday to you นะครับผู้จัดการป๊อปอายนะครับก็ปีนี้นะครับขอให้ป๊อปอายนะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมากขึ้นนะครับแล้วก็เรื่องเงินทองนะครับน้องมีเยอะแล้วนะครับก็มีพอเพียงนะครับความสุขกับใช้ชีวิตครอบครัวมากเยอะๆก็เป็นน้องที่รู้จักกันมาตั้งแต่ทำงานประมาณจะเจ็ดปีแล้วล่ะนะครับก็ขอบคุณมากที่น้องมอบสิ่งต่างๆนานาชนิดเลยนะครับที่ผลักดันกันมาตั้งแต่วันแรกที่มาด้วยกันนะครับต่อไปนี้ก็ขอให้ก้าวหน้าต่อไปเรื่อยๆนะครับอย่าย่อถอยยอดเรามีตกบ้างขึ้นบ้างเป็นเรื่องปกติของเซลล์เนาะนะครับแล้วก็ขอให้น้องอารมณ์เย็นเย็นเย็นๆกว่านี้นิดนึงนะครับแล้วก็ก้าวไปด้วยกันครับ
วันนี้วันครบรอบวันคล้ายวันเกิดของผู้จัดการนะคะ ยี่สิบเก้า ปีแล้ว แก่ขึ้นอีกปีแล้วนะคะ <laughs> ก็มีความสุขมากๆนะคะป๊อปอายอยู่ด้วยกันแบบนี้อบอุ่นอบอุ่นแบบนี้ดีแล้ว อย่าจมดูหลายเฮ็ดน้ำอยู่ดอก
วันเกิดผู้จัดการปีนี้นะครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับมีความสุขมากๆครับแล้วก็ขอบคุณที่ให้โอกาสกันนะครับผมรักนะครับจุ๊บๆ
สุขสันต์วันเกิดนะคะผู้การวันนี้ก็วันเกิดของพี่ป๊อปอายุครบประมาณหนึ่งร้อยเก้าปีเอ้ยไม่ใช่นะยี่สิบเก้าปีหนูก็ขอให้ปีนี้หรือว่าปีหน้าปีต่อไปขอให้มีความสุขร่ำรวยเงินทองนะคะยอดปังๆยอดถึงทุกเดือนนะคะผู้จัดการแล้วก็ขอให้ภูมิไม่ตกพลังบวกให้แก่ลูกน้องด้วยนะคะ
รักนะ
เกิน
Happy Birthday สุขสันต์วันเกิดผู้จัดการป๊อปอายนะคะขอให้มีความสุขมากๆนะคะพาทีมทำยอดขายปังๆเฮงๆนะคะให้ลูกค้าเข้าเยอะๆค่ะ
ก็วันเกิดปีนี้ขอให้ป๊อปสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับยอดขายปังๆทะลุไปเลยนะครับสองร้อย สามร้อยคันก็ว่ากันไปรายได้นี่บอกเลยว่าขอให้ทะลุเพดานรายได้เดือนละล้านไปเลยขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะครับมีแต่คนรักนะ
อ่าวันนี้วันเกิดป๊อปอายนะครับผมโอเคครับผมหนุ่มนะทีมงานหนุ่มสามเหลี่ยมออโต้แล้วกันรวยอยู่แล้วนะครับผมสุขภาพแข็งแรงแล้วกันรู้สึกว่าจะป่วยบ่อยเหลือเกินนะครับผมสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยขอให้สมหวังทุกอย่างที่คิดละกันนะครับผมเนาะอ่ะมีความสุขมากๆแล้วกัน Happy Birthday แล้วกันนะครับป๊อปอายโอเคขอบคุณครับ
มาวันเกิดป๊อปอายปีนี้นะป๊อปก็เป็นน้องที่รักแล้วกันเนาะได้สอนทุกอย่างเลยเหมือนพ่อเอาง่ายๆเลยเป็นทั้งพ่อเป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งน้องเป็นทุกอย่างของพี่แล้วกันนะพี่ในนามของบาสเนาะบาสสามโต้ขอพรให้น้องแบบสุขภาพร่างกายแข็งแรงเวลาเฮียไม่อยู่เนี่ยพยายามอย่าป่วยนะเออประมาณนี้แล้วกันก็ร่ำรวยเงินทองนะลูกค้าเยอะๆลูกค้าไม่ขาดสายเงินทองเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้ลูกเลิกเมียไม่ดื้อนะเชื่อฟังคำสั่งป๊อปอายแล้วกันแล้วพี่จะเชื่อฟังคำสั่งป๊อปเหมือนกันนะครับขอบคุณทุกคำสอนนะ Happy Birthday
ขอให้พี่ป๊อปร่ำๆรวยๆครับร่างกายแข็งแข็งแรงแรงครับ
ขอให้ผู้จัดการป๊อปสุขภาพแข็งแรงนะครับมีความสุขมากๆนะครับยอดขายปังๆนะครับ
ก็
ขอให้พี่ป๊อปโตขึ้นไวๆนะครับ โตไปเป็นคนดีครับ แล้วขอให้มีความสุขมากๆครับ ขอให้อะไรราบรื่นทุกอย่างนะครับ ไม่ติดขัด เพราะถ้าติดขัดแล้วก็ผมก็จะติดขัดด้วยทีนี้พังกันไปหมดเลย
Happy Birthday ครับพี่ป๊อบอายสุดหล่อมีความสุขมากๆครับร่ำรวยเงินทองสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม
นะครับวันนี้ก็วันเกิดพี่ป๊อปมาอวยพรกันเนาะก็ขอให้พี่ป๊อปสุขภาพแข็งแรงนะฮะจากปกติป่วยเดือนละสองครั้งก็ขอให้ป่วยเหลือเดือนละครั้งเดียวนะพี่วันไหนร่างกายแข็งแรงก็ขยันไลฟ์สดให้ป๊อปหน่อยนะก็จะกวนทีมบ่อยนะครับแต่ก็รักพี่ป๊อปเหมือนเดิมนะก็ mini heart ให้เลยผู้จัดการที่ใจดีที่สุดครับไม่ใช่อะไรเพิ่งเคยทำงานที่แรกมีผู้จัดการคนเดียวในชีวิตก็รักพี่ป๊อปนะครับ
มาครับก็สำหรับสายฟ้าเนาะก็รู้สึกโอเคครับที่ได้มาทำงานที่นี่แล้วมีผู้จัดการที่น่ารักแบบนี้แล้วเป็นรุ่นเพื่อนที่เคยอยู่ด้วยกันมาตอนนี้รู้สึกแบบว่าเอ้ยเขาค่อนข้างที่จะดูแลเราดีขี้บ่นไปนิดนึงนะครับผมนะฮะถ้าไม่ไลค์ก็ด่าเออขอขอใหม่ได้ไหมก็สำหรับสายฟ้าสามเหลี่ยมออโต้นะครับผมก็รู้สึกโอเคมากที่ได้มาทำงานที่นี่แล้วได้มีผู้จัดการที่เป็นเพื่อนตัวเองเมื่อก่อนนะตอนที่เรียนอาชีวะด้วยกันเนาะโอ้โหน่ารักมากๆเลยนะครับผมนะฮะทั้งนิสัยดีให้คำแนะนำต่างๆเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการขายหรือว่าเรื่องอะไรหลายๆอย่างสอนวิธีการไลฟ์สอนวิธีการพูดนะครับผมวันนี้ก็อยากจะมาอวยพรให้สำหรับผู้จัดการหน้าตาดีๆนะครับผมนะฮะถึงจะไม่เท่าผมก็แล้วแต่นะครับผมขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับมีเงินปังนะครับขอให้อ่าเป็นผู้จัดการที่น่ารักน่ารักแบบนี้นะครับของสายฟ้าแล้วก็ของทีมงานทุกๆคนนะครับผมแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับผมนะฮะอ่าขอแค่แบบว่าถึงจะบ่นนิดนึงนะครับผมนะฮะเวลาตอบแชทก็ทำไมไม่ไลฟ์ทำไมเวลาไปไลฟ์ก็บอกว่าทำไมมาตอบแชทอันนี้ก็ถือว่าก็อ่ะคือเราก็เข้าใจได้ครับผมก็เป็นผู้จัดการแต่จริงๆก็จริงๆเขาเป็นคนที่จิตใจดีนะครับผมแล้วผมก็รักมากๆเลยนะฮะ mini heart นะครับผมนะฮะมีความสุขมากในปีนี้นะครับ
สุขสันต์วันเกิดนะคะ ผู้จัดการร่ำร่ำรวยรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงมั่งมีสีสุขนะคะ สุขสันต์วันเกิดค่ะ
ในฐานะพี่ชายนะครับก็ขออวยพรให้ผจกของเรานะครับให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงไอ้ขอให้เจ้าสุขสมสุขีอยู่ดีกินดีมีแห้งเด้อล่ะความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มาเด้อ
น้องท็อปของผู้จัดการป๊อปอายครับคอยไอ้รูปรอเป็นจังซี่แหละครับรูปรอก็เก่าเรื่อยๆเฮงๆขอบคุณครับ
ก็ขอให้พี่ป๊อปสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับทุกอย่างเลยขอแค่อย่างเดียวสุขภาพร่างกายแข็งแรงพอเพราะว่าพี่ป๊อปมีครบทุกอย่างแล้ว
Happy Birthday ผู้จัดการนะครับขอให้มีความสุขมากๆที่สิ่งใดก็ให้สมปรารถนาเฮงๆรวยๆนะครับ
เนื่องในโอกาสวันเกิดผู้จัดการป๊อปอายรูปหล่อนะคะ ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง แล้วก็ลูกค้าตามเยอะๆ เอฟ ซี เยอะๆค่ะ ยอดขายเยอะๆนะ
Happy Birthday นะครับผู้จัดการรักนะครับ จุ๊บ
ค่ะสำหรับวันเกิดพี่ป๊อปอายปีนี้นะคะขอให้พี่ป๊อปอายมีความสุขมากๆร่างกายแข็งแรงนะคะและที่สำคัญให้ขอให้พี่ป๊อปอายพาทีมเซลล์ของเรานะคะไปถึงยอดให้ได้ที่สุดนะคะ
สวัสดีครับสุขสันต์วันเกิดนะครับให้มีความสุขมากๆยอดปังๆค้าขายร่ำรวยทำอะไรก็ดีๆเลยทุกอย่างพี่แจ็คเป็นกำลังใจให้ทุกอย่าง love you
สำหรับวันเกิดของผู้จัดการป๊อปอายนะครับก็ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงเนาะอันไหนที่ทำแล้วรู้สึกว่าบริษัทเจริญรุ่งเรืองก็ขอให้ช่วยกันผลักดันเนาะให้บริษัทเจริญรุ่งเรืองต่อไปนะครับ
ก็วันเกิดป๊อปอายนะก็ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับแล้วก็หายอดขายให้กับบริษัทเยอะๆอะไรที่พัฒนาได้ก็พัฒนาต่อไปที่สำคัญเลยยืดหยุ่นบ้างกับลูกน้องอ่ะน้องๆจะตายกันหมดแล้วนะครับก็ขอให้มีความสุขมาก
นะครับก็อยากให้ทุกคนนะครับมีความสุขมากๆนะครับก็เหมือนที่บอกนะครับว่า ครับก็ไม่ได้นะครับผมก็ ด้วย นะครับก็ให้ทุกคน มีความสุขมากๆเช่นกันเนาะเพราะว่าถ้าใครเป็นทุกข์นะครับเราเราเป็นผัวเราก็รู้สึกและรับรู้ได้เหมือนกันนะครับขอให้ทุกคนขายดิบขายดีหน้าที่การงานสมหวังปรารถนาทุกคนนะครับขอบคุณครับ
Happy Happy Birthday
ไอ้แป้งมึงเรียกเค้กที่มึงชอบอยู่
เฮ้ย วันนี้พี่อยู่ยังยังไม่อยู่เออวันนี้
อย่าเป่าอย่าเป่า
อ่ะโอเคครับขอบคุณมากครับ
ไป